โอ้ ฝนแรงครับ โอ้โห คักเลยครับผม ฝนตกมาครับ ผมออกจาก สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม บรรยากาศยามบ่ายๆ เนาะครับเนาะ ประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆ เกือบ 4 โมงแล้วครับพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม กับฝนตกครับผม ชีวิตคนสวนนะครับเนาะ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป คันว่าหาจับปลานี่สุดยอดเลยครับผม นี่ปลาขึ้นน้ำแตกสาน้ำโมแล้วครับ คิดอะไรมาก พรุ่งนี้ก็เช้าแล้วครับผม พี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม นี่ก็ผักหวานป่าครับ ใส่ลอบไว้อยู่พู้นสระอยู่ทั้งสวนพู้นครับผม ใส่ลอบไว้ โอ้โห ผักหวานป่าครับ เป็นอาทิตย์แล้วมั้งครับนี่ บ่ได้ไปเบิ่ง ฝนตกกลางวันก็บ่ได้ไปเบิ่ง มื้อนี้ฝนตกอีก ค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องพาไปเบิ่งครับผม บรรยากาศครับผม ขึ้นนอนเล่นเทิงอู่ซะบ่จักหน่อยหนึ่งครับผม โอ้ ฝนตกแฮงครับผม นอนฟังเสียงฝนดังปอกแป๊กปอกแป๊กนี่ก็สุดยอดแล้วครับผม โอ้โห บรรยากาศบ้านสวน ชีวิตที่พอเพียง โอ้ยครับผมพี่น้องเห็นบ่ นาสิออก มะพร้าวเตี้ยจริงๆนะสิออกทลายสองต้นครับผม กาลเวลาพิสูจน์ม้า ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน โอ้โห สุดยอดครับผม ดูครับ ให้ฝนเซาเข้าไปเบิ่งครับผม จะเอาอะไรมากกับชีวิตคนสวน มันถึงเวลาแล้ว 5 ปีนะครับ โอ้ย ผมตกใจหมด ผมว่าแต่ผีหลอก โอ้ย หันไปหัวใจแทบวายพี่น้องเอ๋ย เบิ่งว่า โอ้ย เจ้าจอด เดี๋ยวให้เขาไปเบิ่งครับผม เราต้องบำรุงกันหน่อยแล้ว มะพร้าว มะพร้าว ใส่ปุ๋ยกันเลย เนี่ย ปุ๋ยขี้งัวเอาครับผม สุดยอด เดี๋ยวนั่งเก็บคราวนึงครับผม ค่อยไปดูครับ ต้องใช้ความอดทนและความพยายามจริงครับผม เวลามันไม่ได้อยู่กับที่จริงๆ ออกแซงแล้ว ถูกด้วงเล่นงานแล้วครับผม ต้องหาแนวมาจัดการแล้วครับผม โอ้โห ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ทำไว้ก็คงไม่มีมะพร้าวให้เห็นนะครับเนาะ โอ้โห ดูอะ ดีนะครับผม ภูมิใจครับผม มะพร้าวต้นแรกที่ออกแซงให้ผมเห็นตั้งแต่เกิดมา เพิ่งปลูกมะพร้าวมีแซงให้เห็นนี่แหละครับ หนทางที่มีขวากหนาม ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป ทุกอย่างไม่ได้ใช้เวลาเพียงแค่วันเดียว หรือก็สำเร็จ หากว่าความพยายามของเราอยู่ที่ไหน โอ้ยครับผมพี่น้องทุกคนครับผม โอ้โห หลังจากย่างไปเบิ่งมะพร้าวหันเนาะครับเนาะ โอ้โห คักเลยครับพี่น้อง เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับผม เดี๋ยวสิรื้อไม้ เตรียมตัวหว่านแหครับผม ว่ามีไม้บ่ ลงออก ฝนมาแล้วครับผม ต้องหาหม่องหลบหม่องลี้กันครับ พี่น้องทุกผู้ท่านครับ โอ้โห ตัวอะไรครับนี่ โอ้โห กักเลยครับผม ฝนตกมาครับ ผมออกจากห้องน้ำเลยครับผมพี่น้อง โอ้ เอาไปใส่ถุงปุ๋ยกันครับ โอ้ย ฮึบ เสียอย่างเดียวพี่น้อง ถ้าไม่ได้ถ่ายตอนนั้นให้เห็นของ ขากล้องก็ใช้งานบ่ได้ครับ เป็นถุงปุ๋ยครับ มันขึ้นแต่ยามใดเนาะ โอ้โห ไม้พะยูงก็หักบักหลายครับ ยอด เอาครับผม พ้อกันคลิปต่อไปครับผม ฝนตก น้ำท่วมกลับบ้านไม่ได้ หาปลาแล้วครับผม เดินหน้าลุยครับ